สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ในระยะนี้นะครับช้างศึกชุดใหญ่ของเราในทีมชาติไทยของเราเนี่ยครับเงียบอย่างมากเลย คลิปนี้นะครับขอขึ้นต้นด้วยการพูดถึงฟุตบอลนอกนิดนึงนะครับในศึก Community Shield นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับคริสตัลพาเลซเนี่ย ชั่วโมงนี้ต้องบอกไว้เลยครับว่าเป็นช่วงที่ บูมและก็รุ่งโรจน์อย่างมากเลยนะหลังจากฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขาสามารถคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาได้นะส่วนฤดูกาลนี้นะครับก็ได้แชมป์ Community Shield ด้วยการเอาชนะ ทีมนะครับอย่างลิเวอร์พูลไปได้สามประตูต่อสอง ซึ่งในช่วงเวลานะครับ ปกติเนี่ยแข่งกันได้สองประตูต่อสองนะครับ ในการเสมอกันในเวลาแล้วก็มาสามารถเอาชนะได้ในการดวลจุดโทษ นะครับซึ่งเครดิตตรงนี้นะครับแฟนๆของดีเกิลนะครับคริสตัลพาเลซ ได้ยกให้โอลิเวอร์คาสเนอร์นะครับ กุนซือของคริสตัลพาเลซนะครับว่าเป็นผู้ที่ นำพาคริสตัลพาเลซกลับมาอย่างสง่างามนะครับ หลังจากที่ชนะหงแดงได้ที่เวมบลีย์นะครับกาสเนอร์ได้กล่าวว่าผมชอบความรู้สึกนี้มากๆนะครับต้องยกเครดิตให้กับนักเตะสำหรับชัยชนะในวันนี้นะครับแล้วก็ เราอยู่ในระดับเดียวกันกับลิเวอร์พูลแล้วนะและมันเป็นผลงานที่ยิ่งใหญ่มากผมภูมิใจมากกับทีมของเรานะครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับแฟนๆของดีเกิลคริสตัลพาเลซนะครับวันนี้เนี่ยสง่างามครับ สามารถคว้าแชมป์ ในสนามเวมบลีย์ได้โดยการเอาชนะลิเวอร์พูลนะ นะครับคนเข้ามาดูเต็มความจุนะ ที่ผมพูดเรื่องนี้ว่าผมนั่งดูอยู่ครับคู่นี้นะ ก็ถือว่าเป็นเป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่แต่เสียดายนะเวลาดูเนี่ยคือเขาแข่งแล้วมัน มันมีแดดแหละครับครึ่งสนามยังเป็นแดดครึ่งสนามเป็น มุมมืดมันดูไม่สนุกนะ นะครับก็ถือว่าเป็นการ แข่งขันที่ดูดูแล้วเนี่ยไม่สบายตาเท่าไหร่นะสำหรับแมตช์นี้แต่ถือว่าในเกมเนี่ยมันครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆดีเกิลด้วยนะครับ สำหรับนะครับพูดถึงพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับเรามาพูดถึงบุนเดสลีกาสองซึ่งนักเตะไทยเราอย่างนิโคลัสมิเคลสันนะครับ กำลังค้าแข้งอยู่ที่ศึกบุนเดสลีกาสองเยอรมนีนะครับซึ่ง ในวันนี้เช่นเดียวกันครับ ทีมต้นสังกัดของนิโคลัสมิเคลสันก็คือเอฟเวอร์แบกนะครับได้บุกไปเยือนสโมสรโบคุมนะครับในศึกบุนเดสลีกาสองนัดที่สองนะครับ ซึ่งในผลการแข่งขันนะฮะ ทาง เอเวอร์แบกนะครับต้นสังกัดของ นิโคลัสมิเคลสันก็ได้ พลาดนะครับแพ้นะครับในนัดไปเยือนโบคุมไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งในนัดนี้ก็เป็นนัดที่สองแล้วนะครับที่ทางนิโคลัสมิเคลสันยังไม่ได้ลงสนาม ในศึกบุนเดสลีกาสองนะครับซึ่งในแมตช์แรก ก็สามารถเอาชนะ ทีมเนินแบกไปได้นะครับ สองประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่เราต้องติดตามให้กำลังใจนะสำหรับนักเตะไทยเราที่ ไปค้าแข้งอยู่ที่บุนเดสลีกาสองอย่างนิโคลัสมิเคลสันกันต่อไปนะครับก็ขอให้ น้องนิโก้นะครับสู้ๆครับแล้วก็เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งนะครับผมคิดว่าต้องมีโอกาสแน่นอน อาจจะเป็นช่วงแรกนะครับในการเปิดฤดูกาลนะ นะครับก็ทำให้ทางเฮดโค้ชนะครับของเอเวอร์แบกนี่ต้องการใช้งาน นักเตะที่เขามั่นใจแล้วเคยร่วมทีมมา ก่อนนะครับที่จะเลือกนิโคลัสมิเกลสันซึ่งเล่นตำแหน่งวิงวิงแบ็กฝั่งขวานะ ก็เดี๋ยวสักหน่อยหนึ่งครับเดี๋ยวเราติดตามชมให้กำลังใจ นิโก้ไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับสำหรับแฟนบอลไทยที่กำลังติดตามข่าวข่าวของนิโคลัสมิเกลสันที่บุนเดสลีกาสองเยอรมนีครับ และคลิปนี้นะครับขอพูดเกี่ยวกับวอลเลย์บอลหญิงไทยนิดนึงนะครับเพราะว่าแฟนผมนั่งดูครับวันนี้ผมก็เลยได้นั่งดูด้วย จากการที่ช้างศึกของเราเงียบนะ ผมก็หากีฬาดูเลยครับ พอดีแฟนชอบดูวอลเลย์บอลมากนะก็ ขอให้กำลังใจนะครับวอลเลย์บอลหญิงไทยนะที่วันนี้ ได้พลาดท่านะครับพ่ายให้กับเวียดนามนะครับเป็นครั้งประวัติศาสตร์เลยในศึกซีวีลีกนะครับปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่ง เรานะครับเสียตำแหน่งแชมป์รายการนี้เป็นครั้งแรกนะครับ นับตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขันตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับโดย ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับแพ้ให้เวียดนามไปสองต่อสามเซตนะครับโดยในเซตที่หนึ่ง นะครับเราชนะไปยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และเซตที่สอง ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ แล้วเซตที่สาม เวียดนามตามมานะครับชนะเรายี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด แล้วก็เซตที่สี่นะเวียดนามจี้นะครับขึ้นมาเสมอเราได้ที่ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และนะครับในเซตสุดท้ายคือเซตที่ห้านะเวียดนามสามารถเอาชนะเราไปได้เฉือนชนะไปได้สิบหกต่อสิบสี่นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรกนะในรอบได้หลายปีที่เราเสียแชมป์ นะครับโดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับทางโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกียงไกรนะ โค้ชออสเนี่ยเล่นวอลเลย์บอลตั้งแต่ผมสมัยผมเล่นวอลเลย์บอลนะผมก็เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเหมือนกันนะตั้งแต่เรียนมัธยมนะครับผมเป็นตัวแทนโรงเรียนเลยนะครับช่วงนั้นโค้ชออสกำลังติดทีมชาตินะครับ หัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับทีมชาติไทยได้เปิดใจหลังเกมนะครับว่าเรา ทราบดีนะครับว่าเป็นเกมที่หนัก และเล่นในบ้านเขาด้วยนะครับเขาก็เล่นเต็มที่ วันนี้ทีมเวียดนามเขาพยายามสู้เราอย่างเต็มที่เลยนะครับโดยใช้ key player นะครับตัวหลักของเขานะครับสู้กับเราจริงๆ เราก็มีนักกีฬาเราก็สู้เราก็รู้กันอยู่นะครับทุกคนพยายามอย่างเต็มที่ก็ขอชื่นชมจากนะครับ เรานะครับว่าเสียดายที่เราไม่สามารถเอาชนะและคว้าชัยชนะมาได้นะครับ คือเวียดนามเนี่ยเขามีตัวเด็ดเขาครับ มีตัวเด็ดเขานะที่รูปร่างหน้าตาคล้าย เป็นแมนเรานี่แหละครับแต่เขาว่าเป็นผู้หญิงนะ ในการที่จะใช้ตัวเด็ดเขานี่แหละครับในการ ขึ้นนะครับทำสกอร์นะครับให้กับฝ่ายทางเวียดนามไปเป็นกอบเป็นกำในการ บุกนะครับจนสามารถเสมอเราและชนะเราไปได้ก็ถือว่าเป็นพัฒนาการของทีมชาติเวียดนามที่น่าจับตามองนะครับว่าเขาพัฒนาวอลเลย์บอลหญิงเขาขึ้นมาอย่างรวดเร็วนะตอนนี้สามารถเฉือนชนะเราได้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ที่ไม่ได้ห่างชั้นอะไรกันมากครับเพียงแต่ว่ามันน่า เห็นแฟนบอกว่าช่วงนี้วอลเลย์บอลไทยเรานี่แพ้บ่อย ซึ่งผมก็ไม่ได้ติดตามหรอกครับแต่วันนี้ก็ได้นั่งดูนะส่วนหนึ่งนะครับก็รู้สึกว่าเวียดนามก็แข็งแกร่งพอสมควร แต่นะครับวอลเลย์บอลสาวไทยเราเนี่ยคืออยู่ในระดับ ผมคิดว่าน่าจะไต่ขึ้นไปถึงระดับโลกเลยนะ ในระยะนี้นะครับกลับมาพ่ายแพ้กับทีมในย่านบ้านเราเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่แฟนบอลแฟนวอลเลย์บอลนะก็เป็นห่วงเป็นใยนะครับทาง แฟนบอลทุกคนนะครับขอให้กำลังใจนะครับ น้องๆนะที่เป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงของเราด้วยกันแล้วกันครับ ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ยอดนิยมที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะครับในช่วงหลายๆปีให้หลังมานี้นะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็เล่นทั้งฟุตบอลนะครับแล้วก็เล่นทั้งวอลเลย์บอลด้วย แต่หลังจากวอลเลย์บอลเป็นกติกานะ <laughs> เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ ข้างไหนเสิร์ฟก็ได้คะแนนนะครับหลังจากนั้นมาผมก็ไม่ค่อยได้ดูวอลเลย์บอลแล้วครับ มันก็เลยเป็นเป็นช่วงที่ผมไม่ได้ติดตามวอลเลย์บอลนักนะครับก็เลยส่วนใหญ่แล้วผมจะติดตามฟุตบอลครับ สำหรับวันนี้ก็วันที่สิบเอ็ดสิงหาคมแล้วครับเหลือเวลาอีกไม่ถึงเดือนแล้วนะ เหลือเวลาอีกไม่นานครับเราจะมีโปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยชุดใหญ่หรือช้างศึกของเรานะครับในช่วงต้นเดือนหน้านะครับคือกันยายนในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพนะครับที่จะจัดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งนะครับผมขอย้ำนิดนึงแล้วกันครับเพื่อนๆทุกท่านครับ แม้ว่าช่วงนี้เนี่ยจะพูดเรื่องฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างที่จะมี ข่าวคราวการเคลื่อนไหวน้อยนะครับแต่อย่างไรก็ตามแต่นะผมก็ยังยืนยันณจุดนี้ว่าทีมชาติไทยของเราจะต้องสร้างทีมโปรนะครับเพื่อจะให้สามารถนะดำรงสถานะและไม่ทำให้เกิดความเสียหายกับฟุตบอลไทยของเราในระยะ ต่อไปนะครับเพราะว่า วาระนะครับการดำรงตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายก หรือว่าสภากรรมการอุปนายกต่างๆแม้กระทั่งนะครับฝ่ายเทคนิค หรือนะครับบรรดาสตาฟทีมงานที่กำลังทำทีมชาติอยู่ตอนนี้นะครับมันมีวาระของมันนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราพลาดมาในระยะนี้หรือต้นปีหน้าเนี่ย เราจะไม่มีโปรแกรม major ในการแข่งขันสำหรับฟุตบอลชายชุดใหญ่ของเราเนี่ยไปปีถึงสองปีเลยนะครับและตรงจุดนั้นมันจะทำให้เราสามารถ ผ่านเข้าไปสู่ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสเลย นะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆมันจะทำให้แฟนบอล drop ลงด้วย จุดนี้เป็นจุดที่ต้องพึงระวังนะแต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมดีใจด้วยก็คือตอนนี้ไทยลีกเรากำลังคึกคัก นะครับมีกระแสข่าวข่าวมามากมายนะคือพูดง่ายๆว่ากระแสข่าวของ ไทยลีกตอนนี้เนี่ย ออกมาเยอะมากนะครับจนจนจนพูดไม่หมดหรอกแต่ที่แน่ไทยลีกประจำฤดูกาลนี้ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นี่น่าดูมากครับ ขอให้แฟนบอลไทยช่วยกันอุดหนุนนะครับเข้าไปชม แล้วก็ตามเชียร์สโมสรที่ตัวเองรักตัวเองชอบ ไม่ว่าจะเป็นไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองไทยลีกสามเนี่ย ช่วยติดตามเชียร์ให้เต็มที่เลยครับนี่คือพัฒนาการและจะทำให้ ฟุตบอลของเราเนี่ยนะครับมีสีสันมากขึ้น และแน่นอนครับทีมทุกทีมของไทยลีกตอนนี้ต่างพยายามทำทีมเป็นทีมโปรทั้งสิ้นเพราะว่า ไทยลีกของเราก้าวมาสู่คำว่าลีกอาชีพอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์มาหลายปีแล้วครับและช่วงนี้เข้มข้นเป็นพิเศษ หลังจากที่สโมสรอย่างบุรีรัมย์เนี่ยได้ทำสถิติ นะครับที่น่าสนใจมากในการเข้าไปถึงนะครับรอบลึกของเอเชียวีลิตเป็นครั้งที่สอง นะครับถือว่าถ้าเทียบกับเป็นทีมชาติเนี่ยถือว่าบุรีรัมย์ได้ไปฟุตบอลโลกแล้วนะครับเพราะว่าสามารถเข้าไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้ายของเอเชียวีลิตหรือชิงแชมป์สโมสรเอเชียได้แล้ว ซึ่งในฟุตบอลโลกเขาจะเพียงแปดทีมแต่สโมสรเราทำสำเร็จแล้วครับด้วยตัวผู้เล่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวผู้เล่นต่างชาติครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวผู้เล่นในไทย ท่านเห็นหรือยังครับว่าทีมโปรเป็นอย่างไรบ้าง นี่ผมตอกย้ำเลยนะว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องเป็นตัวผู้เล่นมาจากยุโรปครับถ้าเราอยากจะไปฟุตบอลโลก เรื่องนี้นะครับพิสูจน์กันได้ นะครับว่ามาตรฐานของเราในภายในของเรายังไม่ถึงที่จะไปบอลโลกจริง และนะครับที่มันน่าภาคภูมิใจคือเรามีนักเตะไทยอยู่ในยุโรปมากมาย ไม่ว่าจะเป็นจูดเบลเอราวันการิเย่สกอตคอนสเตเบิลพิรวัตรฟินบาว นะครับแอนเดียสคอกมานะ เรายังมีอีกเยอะครับ ทั้งอยู่ในบุนเดสลีกาก็มีนะเฟลิกพาสเคอย่างเงี้ยครับ เอริกคาวนะครับถึงแม้ว่าจะมาหรือไม่มาก็แล้วแต่ นะครับแต่มาดามแป้งก็ติดต่อไปแล้ว ถ้าเรานำนักเตะนะครับที่ผมเอ่ยนามมายังอีกเยอะนะอเล็กซานเดอร์ทองละเอียดยังมีอีกเยอะครับ ถ้าเรานำนักเตะที่มีมาตรฐานสูงวัดตามความเป็นจริง ในสโมสรทั่วโลกนะจะระดับเกรดโปรไฟล์อย่าง อย่างถูกต้องนะครับยุติธรรมเนี่ย เข้ามา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ทีมชาติไทยของเราเนี่ย จะออกมาในรูปแบบที่เป็นทีมโปรคล้ายๆกับบุรีรัมย์คล้ายๆกับ บี จี คล้ายๆกับสโมสรของเราซึ่งกำลังก้าวหน้าอยู่ณวันนี้ และผมเชื่อนะ ถ้าเรารวมทีมกันดีๆและ passion เด็กไทยเราเนี่ยผมเชื่อว่าอยู่ในทั่วโลกเนี่ย เขาก็รักเมืองไทยทั้งนั้นเนี่ย ถ้าใช้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นนักเตะที่มาจากลีกนะครับในระดับสูงกว่าเราในยุโรปหรือที่อื่นเนี่ย รวมกับนักเตะไทยเรานะที่มีฝีเท้าระดับเอเชีย อย่างเจ้าแบงค์นะอย่างพี่เจ นะครับที่ใช้ได้อย่างเจ้าเช็ค เบนเดวิดกันธนวัฒน์จุลธานเข็มดี แล้วก็นิโก้ที่มาจากบุนเดสลีกาเนี่ย ผมคิดว่าเรามีโอกาสลุ้นหนึ่งในแปดในการไปฟุตบอลโลกในทวีปเอเชียทันทีครับ มีโอกาสลุ้นมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และจุดนี้เป็นจุดที่แฟนบอลไทยทั่วประเทศกำลังรอคอยอยู่ครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องราวของกัมพูชาครับ ประเทศแห่งการเคลม ประเทศแห่งการโกหกนะครับ มาอีกแล้วครับ ครั้งนี้เนี่ยเล่นใหญ่เลยนะครับสำหรับ ประเทศกัมพูชา เขาเคลมทุกอย่างของไทยจริงๆครับ เขมรแสบเนี่ย ไปแก้วิกิพีเดียนะครับ บอกว่าซินวาแม็กเซสนะครับ นักเตะทีมชาติไทยในรุ่น ยู สิบเจ็ด ปีของเราซึ่งสังกัดสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ โดยกัมพูชานะครับไปแก้บอกว่าซินวาแม็กเซสนี่มีเชื้อสายเขมรครับ และลงเล่นให้ทีมชาติเขมรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยนะครับสุดแสบครับกัมพูชาไปแก้วิกิพีเดียนะเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษว่าซินวาแม็กเซสมีเชื้อสายเขมรและลงเล่นในทีมชาติเขมรรุ่น ยู สิบเจ็ด ไปแล้วสามนัด นะครับ ซึ่งในเนื้อหาบิดเบือนมีใจความว่านะครับซินวาแม็กเซสเกิดวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เล่นตำแหน่งปีกซ้ายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาเกิดที่อังกฤษ เขาเป็นนักเตะนะครับเยาวชนของกัมพูชา พ่อของเขาคือโรเบิร์ต เอิร์นชอว์ อดีตนักฟุตบอลทีมชาติเวลส์ แม่คือทิฟฟานี่ ไทเลอร์นะครับ ซึ่งมีเชื้อสายมาจากพนมเปญประเทศกัมพูชา และลงเล่นให้กับทีมชาติกัมพูชารุ่น ยู สิบเจ็ด ไปเรียบร้อยแล้ว สาม นัดนะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงครับ กับประเทศนี้นะนะครับ ก็ขอเสนอข่าว ที่เหลือนะครับ ก็เป็นดุลยพินิจของท่านแล้วกัน ผมไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ นะครับ กับประเทศข้างๆเรานี่แหละ ก็คงเป็นพรหมทัณฑ์กันต่อไป แต่ในการที่เขาจะมารุกล้ำอธิปไตย หรือมาเคลมอะไรในลักษณะที่ เป็นเท็จโกหกสุดๆนะครับ เป็นสิ่งที่น่าละอายต่อชาวโลกขนาดนี้เนี่ย ผมไม่เคยเห็นประเทศใดบนโลกใบนี้ที่กล้ากระทำการในลักษณะนี้ นะครับ ผมว่ามันเกินขอบเขต นะครับ ที่นานาอารยประเทศที่จะคบหาแล้วล่ะครับ
ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลและยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international และคนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทานเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย ไทยต้องรักคนไทยเหยียดเชื้อชาติลูกหลานคนไทยต้องได้รับใช้ชาติกลางวิถีฟุตบอลยุคใหม่ ต้องผลักดันเข้าสู่หัวใจ international คนรุ่นใหม่ ช้างศึกต้องเกรียงไกร In the middle of the modern football path, we must push it into the hearts of the new generation of internationals. The war elephants must be fearless. เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่ สะอาดเคลียร์อเล็กซานเดอร์ทองละเอียดวาเตอร์โรเอสเคแห่งศึกสวีเดนซิลวาแม็กเซตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอชิตพลคีรีรมชวาเบนเอาสบกเยอรมันพีวัตฟินบราวน์คาลูทีมชาติเยาวชนเยอรมันสกอตคอนสเตเบิลดันดียูไนเต็ดทีมชาติเยาวชนสกอตแลนด์เดรวันกันเนียโอลิมปิกลียงราชสีห์แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสจูดซึมซับเลอดาวรุ่งแห่งอังกฤษ สุพนัทเหมือนตาชนะทางเข้มดีแพทริกกุสตาฟสันโปโบเมซาดวิไลเบนเดวิส นิโคลัสมิเคลสันแพชั่นแห่งสายเลือดไทย เปิดม่านบังตาสู่ท้องนภาช้างศึกจะย่ำเหยียบปะทะลงพื้นที่เอเชีย ช้างศึกเกรียงไกรไกรสายเลือดใหม่แห่งช้างศึกเกรียงไกร